อ่าครับ คลิปนี้ว่าด้วยเรื่องของ รีโมทคอนโทรลตัว อ่า MG-1P กับ ที สิบหก นะครับ เพราะว่าเขาใช้รีโมทเดียวกันเนาะ ตัวนี้ปัญหาที่พบนะครับ คือพัดลมปัญหายอดฮิตเลย ปัญหาพัดลมไม่หมุนเกิดจากอะไร ทรายครับ ฝุ่นครับ ความชื้นด้วยครับ นะครับ ต้องระมัดระวังเนาะ เวลาใช้งานก็ให้ ตรวจสอบตลอดนะครับ take off เครื่องฝุ่นกระจุยเลย บุ้ม พัดลมตัวนี้เป็นพัดลมดูดอากาศจากข้างในออกข้างนอก เมื่อมีการดูดออกมันก็ต้องมีเข้านะครับ เพราะฉะนั้นให้เราระวังไว้เลยว่า เมื่อมีอากาศผ่านฟิลเตอร์เข้ามาก็จะเป็นฝุ่นที่มีความละเอียดสูงแบบนี้เห็นไหมครับ อ่า จะปัดให้ดูนะ ตรงนี้คือห้องของห้องเครื่องที่ลมผ่านเลยนะ ดูสิ แล้วพัดลมจะเหลือไหม ไม่เหลือครับ เมื่อฝุ่นเข้าพัดลมก็จะเกิดการติดขัดแล้วก็ไม่หมุน สิ่งที่ตามมาก็คือเครื่องก็จะร้อนนะครับ อลูมิเนียมระบายความร้อนตัวนี้ไวต่ออุณหภูมิ นั่นหมายถึงมันจะเย็นก็ได้หรือ ร้อนก็ได้ ว่า เมนบอร์ดหลักตัวนี้ข้างล่างนะครับ ซึ่งมี processor อยู่ตรงนี้ นะครับ เมื่อแทนที่มันจะเก็บความเย็นแล้วก็ระบายลงไปที่บอร์ด มันกลายเป็นว่ามันเก็บความร้อนสะสมแล้วระบายลงไปที่บอร์ด รีโมทของเราก็จะ hang แล้วก็หลุด control นะครับ เรามาเปิดดูเนาะ กดหนึ่งครั้งแล้วกดค้าง อ่า เห็นไหม เสียงพัดลม นุ่มเลยนะครับ นี่ก็ ซ่อมไปแล้ว นี่ อ้าว ปลิวไปแล้ว ลมมาดีมาก นะครับ โอเค เดี๋ยวประกอบคืนแล้วครับ ตัวนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ตัวนี้มาจากเชียงราย เจ้าของพามาหาคุณหมอเองเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย โอเค ก็ฝากไว้ด้วยครับ มีปัญหาเรื่องโดรนนะครับ ติดต่อเข้ามาที่ cmflying ต้องการโดรนเกษตรไว้ใช้งานก็ติดต่อเข้ามาที่ cmflying นะครับ มีครบ จบ ที่เดียวนะครับ งานสอน งานซ่อม งานขาย งานบริการ งานจัดส่ง ถึงที่ถึงแปลงครับผม ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ